โอเค นี่คือ part สองของ DT-620 อธิบายในเรื่องของการวัด flow flow ลมนะฮะ flow ลมก็คือความเร็วลมคูณด้วยพื้นที่หน้าตัด คำว่า flow หมายถึงปริมาณลมที่ไหลผ่านช่องอากาศในหน่วยของเวลา ก็คือลูกบาศก์เมตรต่อนาทีหรือลูกบาศก์ฟุต ต่อ นาที ฉะนั้น มันก็คือปริมาณที่ผ่าน พื้นที่ช่องอากาศช่องหนึ่งนะฮะ คำถามคือ เครื่องรู้ได้ว่าไอ้ ลมที่ผ่านเนี่ย มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่ แต่เครื่องไม่สามารถรู้ได้ว่าช่องช่องลมที่เราวัดอยู่เนี่ย อย่างเช่นช่อง ช่องแอร์หรือช่อง ดูดอากาศอะไรต่างๆเนี่ยมันขนาดเท่าไหร่ เพราะเครื่องมันไม่มีระบบสแกนคำนวณพื้นที่นะฮะ ฉะนั้น หน้าที่ของผู้ใช้ก็คือต้องเป็น ผู้ใส่ค่าพื้นที่เข้าไปในเครื่องเองนะฮะ เครื่องวัดความเร็วลมก็จะมีสองแบบ แบบที่เราต้องคำนวณพื้นที่เป็น ตารางเมตรหรือตารางฟุต แล้วก็ไปใส่ในตัวเครื่อง ให้เองกับเครื่องที่แบบ ไม่ต้องไปคำนวณมา ก็คือใส่ เส้นผ่าศูนย์กลางของท่อในกรณีที่เป็นวงกลม แล้วก็ใส่กว้างคูณยาวในกรณีที่เป็นสี่เหลี่ยม เครื่องก็จะคำนวณเอง ตัวนั้นก็จะเป็นแบรนด์ Kimo แอล วี หนึ่งหนึ่งศูนย์ แอล วี หนึ่งศูนย์เจ็ด หรือว่า หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอส ตัวนั้นจะสะดวกก็คือใส่แค่ เส้นผ่าศูนย์กลาง แต่ว่า ดี ที หกหนึ่งเก้าหกสองศูนย์ เอ เอ็น หนึ่งร้อย เอ เอ็น สองร้อย อะไรพวกนี้เนี่ยเป็นรุ่นราคาประหยัด ฉะนั้นก็ต้องเหนื่อยนิดนึงก็คือไปคำนวณพื้นที่มา อย่างเช่นถ้า ท่อเราเป็นวงกลม เราก็ไปพาย r กำลังสองมาตามสูตรนะฮะ ตามสูตรในคู่มือหน้าที่ สิบสี่ ก็คืออย่าง อย่างเช่นเราวัด CFM CFM หน่วยเป็นฟุต per minute นะฮะ ก็จะเท่ากับ air velocity หน่วยเป็นฟุต per minute คูณด้วย area เป็นตารางฟุต เอฟ ที กำลังสอง ฉะนั้น air velocity เครื่องวัดออกมาได้ แต่ area หน่วยเป็นตารางฟุตเนี่ยเครื่อง ไม่รู้ได้ ฉะนั้นเราก็ต้องไปคำนวณ area ตรงนี้มา area เท่ากับ pi r กำลังสอง pi ก็เป็นค่าคงที่ สามจุดหนึ่งสี่ r คือรัศมี อย่างเช่นท่อของเรามีเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า เมตร ฉะนั้นรัศมีของมันก็คือ สองจุดห้า เมตร ก็เราก็ไปคำนวณ แล้วก็ ในหน่วยของ อ่าอย่าพลาดเรื่องหน่วยนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นฟุตกำลังสอง ฉะนั้นรัศมีก็ต้องเป็น ฟุตด้วย อย่างเช่น R pi r กำลังสอง สมมุติว่า สมมุติว่ารัศมี สองจุดห้า เมตร สองจุดห้า เมตร ก็คือ สองร้อยห้าสิบ เซน สองร้อยห้าสิบ เซน ก็แปลงเป็นฟุตก็คือหาร สามสิบ ก็จะได้เป็น ร้อยห้าสิบ หาร สามสิบ ก็คือ แปดจุดสามสาม ฟุต แล้วก็ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ แปดจุดสามสาม กำลังสอง ก็จะได้เป็นพื้นที่ เราก็เอา area หน่วยเป็นตารางฟุตไปใส่ในเครื่อง แค่นี้เอง เช่นกันถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเราก็กว้างคูณยาว แต่หน่วยก็ต้องเป็นฟุต ถ้าเป็น CFM ถ้าเป็น CMM หน่วยก็ต้องเป็นเมตร ฉะนั้นมีตารางเทียบให้อยู่ แต่ว่าต้องไม่พลาดเรื่องหน่วย มันจะเกี่ยวกับการคำนวณหน่อยๆนะครับ อย่าพลาดเรื่องหน่วย ถ้าพลาดเรื่องหน่วยมันก็จะพลาดไปเลย เพราะว่าเครื่องมันเอาไปคูณกับค่า area ที่เราใส่ให้ โอเค มาพูดถึงการป้อนค่าสัก แล้วกันนะฮะ ที่มันจะยุ่งยากวุ่นวายอยู่พอสมควร นะฮะ การป้อนค่าเราก็ unit มาที่ CFM ตอนนี้เราจะวัด CFM นะฮะ CFM เราดูค่าเก่าก่อนว่าค่าเก่าอยู่ที่เท่าไหร่ ด้วย default จากโรงงานเนี่ย มันจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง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  ตารางฟุต แต่นี่ไม่ใช่ default แล้ว ตัวนี้คือเป็นตัวที่ผมใส่เล่นๆเข้าไปนะฮะ ตัวนี้มันจะมีในพื้นที่เนี่ย มันจะมีหน่วยความจำของมัน สังเกตตัวนี้เลขสอง ถ้ากดเปลี่ยนมันก็จะเป็นเลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า อ๋อ เลขแปดมีถึงแปดค่า ก็คือมันสามารถบันทึก พื้นที่ ขนาดของท่อเนี่ยได้แปดค่าด้วยกัน นะฮะ เราไม่ต้องมากดใส่ทุกครั้ง โอเค สมมุติว่าตอนนี้เราคำนวณมา ได้เมื่อกี้เท่าไหร่นะ แปดจุดสามสาม ตารางฟุต เราก็จะใส่ แปดจุดสามสาม เข้าไปในตัวเครื่องเพื่อจะวัด ขนาดของอวัด Flow ลมที่ผ่านท่อขนาด แปดจุดสามสาม ตารางฟุต เราก็จะป้อนเข้าไป เริ่มใหม่ที กัน กันสับสน เข้ามา unit เข้ามาที่ CFM unit เข้ามาที่บังไหมเนี่ย unit เข้ามาที่ CFM CFM โอเค เป็น CFM ละนะครับ แล้วก็ กด area ค้าง วัด CFM เมื่อไหร่ต้องตั้งค่า area ตอนนี้เป็น ยี่สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง หน่วยเป็น เอฟ ที กำลังสองก็คือตารางฟุต เราได้เท่าไหร่นะ แปดจุดสามสาม ตัวนี้ตัวเลขกระพริบอยู่นะฮะ ก็คือเลขสองกระพริบเรากดไปให้เป็นเลขแปด นะฮะ กดลูกศรขึ้นนะฮะ เป็นเลขแปด โอเคได้แปดแล้ว กดลูกศรด้านซ้าย สังเกตตัวทศนิยมจะเปลี่ยนตำแหน่งนะฮะ โฟกัสมองที่ทศนิยมตัวจุดนะฮะ ตัวจุดจะเปลี่ยนตำแหน่ง เราก็มาเลื่อนจุดมาให้ตรงกับตำแหน่งของเราก็คือจุด แปดจุดใช่ไหมฮะ อ่า ฉะนั้น ตัวจุดต้องอยู่หลังแปด โอเคได้แล้ว ฉะนั้นก็กดลูกศรขวาเพื่อเลื่อนตำแหน่งปรับ อ่า ตัวนี้สี่กระพริบ เราเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นเท่านั้นนะฮะ ถ้าข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นเลือกตำแหน่ง memory เลื่อนขึ้นมันก็จะวน แปดจุดสาม โอเค สาม สาม ก็ปรับตำแหน่ง แปดจุดสามสาม ตัวนี้ก็ปรับเป็นศูนย์ซะ ที่จริง แปดจุดสามสามสาม ผมจะปรับเป็นศูนย์ลองดูรายการนะครับ ทีนี้ แปดจุดสามสามศูนย์ หน่วยเป็น ตารางฟุต อ่า พอได้เสร็จก็ บันทึกก็กดกด area ค้าง
PhonePe ค่ะ P O
อ่า อาจจะ double check ก็คือตรวจอีกที ก็คือดูกดค้างทีเห็นไหมฮะ แปดจุดสามสาม ถูกบันทึกไปเรียบร้อย ตอนนี้เราก็เอาตัวหัว ตัวใบพัดเนี่ยไปวัดท่อที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง แปดจุดสามสาม ฟุต มันก็จะวัด flow ออกมา ตัวนี้คือ flow ของ CFM ของ ท่อขนาด แปดจุดสามสาม ตารางฟุต แค่นี้เอง นี่คือความหมายของ flow โอเค มีคำถามเพิ่มเติมใดๆ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี โอ เอ็น พี อี ดอท คอม ปนเป ดอท คอม นะครับ หรือ ศูนย์ สอง ห้า สาม หนึ่ง หก สอง เก้า สาม ต่อ สามศูนย์หนึ่ง นะครับ บริษัท โปรโทนิก อินเตอร์เกรต จำกัด ปนเป ดอท คอม ขอบคุณครับ